สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีที่เห็นอยู่นี้คือ บอนสีเจ้าวังนะคะ มีสีสวยสมชื่อมากนะคะ เจ้าวังนั่นคือความอลังการของใบนะคะ ดูใบของเขานะคะ สวยงามมาก พื้นสีแดงแล้วก็มีลายบนพื้นใบนะคะ มีสีขาวนะคะ สีเขียว และนี่ก็คือลูกไม้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือลูกไม้ ไม่ใช่ลูกเจ้าวังนะคะ ลูกไม้ ต้นอื่นนะคะ ที่เขาผสมเกสรกัน วันนี้เราจะมาดูว่าการผสมเกสร มีการยากลำบากแค่ไหนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะที่เขามัดไว้ นั่นก็คือเกสรของเจ้าวังนะคะ เขานำเกสรตัวผู้มาผสมตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะ นี่ก็คือ ผสมติดแล้วอยู่ระหว่างการเจริญเติบโตของเขานะคะว่าพอแก่เสร็จเขาก็จะแตกออกมานะคะ เป็นลูกไม้นะคะ และก็ที่เห็นอยู่นี้คือชิ้นผ่าของมนสวรรค์นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาจะมีบอนสีหลากหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ มนสวรรค์นะคะ ก็ราคา หลักร้อยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ดูเจ้าวังตัวนี้เขาประกวดนะคะ มีการประกวดที่โรบินสันนะคะ เดือนที่ผ่านมานะคะ ได้อันดับ2นะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือชิ้นผ่าของแสงพระธาตุนะคะ ต้นไหนที่โตแล้วเขาก็จะเก็บออกไปทีละชิ้น2ชิ้นนะคะ คือการผ่าหัวบอนสีนี้นะคะ เขาจะเจริญเติบโต ไม่เท่ากันนะคะ บางชิ้นก็ ขึ้นมาสูง บางชิ้นก็จะ ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี้คือ เกาะเกร็ดนะคะที่ไม่ด่าง เอามาทำไมล่ะคะ เอามาโชว์เพราะว่าเขากำลังจะมีดอกนะคะ พอมีดอกปุ๊บ เขาจะเลือกแม่พันธุ์ว่าแม่พันธุ์ต้นไหนนะคะที่แข็งแรง อย่างเกาะเกร็ดนี้เขามีใบที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีก้านใบที่แข็งแรง ต้นสูงต้น ถือว่าต้นแข็งแรงนะคะ ก้านใบ อวบอ้วนนะคะ เขาก็จะนำเกสรต้นอื่นนะคะ ที่เขาอยากจะได้พื้นใบอย่างเกาะเกร็ดเนี่ยมีพื้นใบสีเขียวเม็ดแดงนะคะ ถ้าด่างเขาจะสีขาวเนาะ แต่ตอนนี้เขาไม่ด่าง เขาก็จะนำเกสรต้นที่ อาจจะเป็นสีเหลืองสีแดงก็แล้วแต่นะคะนำมาผสมนะคะ ให้ได้เป็นลูกไม้ที่สวยงาม ส่วนนี้เจ้าวังเห็นไหมคะ ที่เห็นชิ้นผ่านี่คือชิ้นผ่าของมณีล้อมเพชรนะคะ มีขึ้นมาแล้ว เขาก็หยิบไปปลูกบ้างแล้วค่ะ ส่วนนี้มีเยอะนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรติดไว้ตรงความคิดเห็นนะคะ ในคลิปก็จะมีนะคะ ดูต่อๆไป ลูกไม้นะคะ แม่เขาก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ก็คือ ต้นแม่ต้นที่เขาเอาตั้งแล้วก็เอาเกสรต้นอื่นมาผสมนะคะ เขาเรียกว่า เพชรเจ็ดสีนี่ก็คือต้นแม่ของเขานะคะ นี่แหละค่ะ การผสมเกสรเขาจะไม่ให้โดนฝนนะคะ พอเขาติดแล้วเขาจะไม่ให้โดนฝน ชิ้นผ่าของเพชรเจ็ดสีเองนะคะ ต้นนี้เขาบอกว่าติดง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูชิ้นผ่าต้นถัดมา ชิ้นผ่า นี่ก็คือ ชิ้นผ่าของเศรษฐีพันล้านนะคะ มีด่างนะคะ ด่างตั้งแต่เล็กเลย นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ เจ้าวัง ต้นนี้ประกวดแล้วเดือนก่อนได้อันดับ2นะคะ ตอนที่เขายังไม่มีดอกนะคะ เขาจะใบใหญ่มาก ใบกลม ใบใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้เขามีดอก พอมีดอกปุ๊บ เขาก็จะไปเลี้ยงเกสร เลี้ยงดอกเขานะคะ ตอนนี้ดอกเขากำลังโต ถ้าติดนะคะ ก้านใบเขาก็จะ อวบอ้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็กำลังติดฝักอยู่นะคะ ทีนี้พอเก็บเกสรเนาะ พอเขาแก่เต็มที่ เจ้าของเขาจะเก็บ เมล็ด เอาไปเพาะนะคะ เอาไปเพาะ แล้วก็จะทำการผ่าหัวนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืม ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตอนเขาผ่าหัว ชิ้นผ่าของเจ้าวัง ฟังแต่ชื่อแล้วก็อลังการนะคะ สวยงามเห็นต้นจริงแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ ใครสนใจก็โทรหาคุณตุ๊กตานะคะ เบอร์โทรที่ให้ไว้นี่ค่ะ
089 ค่ะ 624 0141
เอาอีกรอบหนึ่ง
089 624 0141
โอเคเนาะถ้าใครสนใจเนาะ
ค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เขาจะมีการส่ง ไปรษณีย์นะคะ ส่งพัสดุนะคะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามนะคะ โดยเฉพาะชิ้นผ่าของเขามณีล้อมเพชรนะคะ ก็มีขายนะคะ ราคาหลักร้อยก็มีนะคะ ซึ่งช่วงนี้มณีล้อมเพชรกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ